สวัสดีครับคุณผู้ฟัง คุณเคยรู้สึกไหมครับว่า เราทำงานแทบตายแต่เงินในบัญชีก็ยังเท่าเดิม หรือบางทีก็น้อยลงทั้งที่เราก็ไม่ได้ใช้ชีวิตฟุ่มเฟือยเลย แล้วเราก็เริ่มถามตัวเองในใจ นี่เราจะต้องเหนื่อยแบบนี้ไปอีกกี่ปี วันนี้ผมมีเรื่องสำคัญมากเรื่องหนึ่งที่อยากชวนคุณมาคิด มาฟังและอาจจะเปลี่ยนชีวิตทางการเงินของคุณไปเลยตลอดกาล เพราะหัวข้อวันนี้คือ สร้างกระเป๋าเงินที่โตเองโดยไม่ต้องเพิ่มแรง ใช่ครับ ไม่ต้องทำงานหนักขึ้น ไม่ต้องวิ่งหารายได้เพิ่ม แต่ให้ระบบที่คุณวาง ค่อยๆ ปั้นเงินให้โตขึ้น โดยที่คุณยังมีเวลาใช้ชีวิต ฟังดูเหมือนฝันใช่ไหมครับ แต่ผมจะชวนคุณคิดอย่างมีเหตุผลว่ามันทำได้จริง ไม่ต้องเป็นเจ้าของธุรกิจใหญ่ ไม่ต้องเก่งการเงินระดับเทพ แค่เริ่มคิดใหม่ วางใหม่ และใช้สิ่งที่คุณมีอยู่ในวันนี้ ให้มันทำงานแทนคุณในอนาคต ในตอนนี้คุณจะได้รู้ว่า คนที่ดูเหมือนไม่ได้ทำอะไรเลย แต่เงินโตขึ้นทุกเดือนเขาทำยังไง ทำไมคนบางคนรวยขึ้นเรื่อยๆ ทั้งที่ไม่ได้ขยันกว่าเรา และคุณเองจะเริ่มวางระบบให้กระเป๋าเงินโตขึ้นเองได้ยังไงตั้งแต่วันนี้ ถ้าคุณเคยเหนื่อย เคยสับสน เคยรู้สึกว่าชีวิตมันมีแต่วนอยู่กับการทำงานแลกเงิน ผมอยากให้คุณฟังตอนนี้ให้จบครับ เพราะมันอาจไม่ใช่แค่ตอนหนึ่งของพอดแคสต์ แต่เป็นตอนที่อาจพาคุณ ออกจากชีวิตที่ต้องทำงานตลอดเวลา ไปสู่ชีวิตที่เงินทำงานให้คุณ พร้อมหรือยังครับ งั้นเรามาเริ่มวางรากฐานกระเป๋าเงินใบใหม่ไปด้วยกัน ข้อ หนึ่ง หยุดวิ่งแบบคนจน แล้วเริ่มคิดแบบคนรวย คนส่วนใหญ่พยายามวิ่งให้เร็วขึ้น โดยไม่รู้ว่ากำลังวิ่งอยู่ในลู่วิ่งที่ไม่มีทางไปถึงเส้นชัย ลองหลับตานึกภาพตามนะครับ คุณกำลังทำงานหนักขึ้น เหนื่อยขึ้น ตื่นเช้ากว่าเดิม นอนดึกกว่าเดิม รับจ็อบเพิ่ม สองสาม งาน แต่สุดท้ายพอสิ้นเดือน เงินก็ยังไม่พอใช้เหมือนเดิม นี่คือกับดักที่โหดร้ายที่สุดของระบบทุนนิยม วิ่งให้เร็วขึ้นแต่ไม่ได้เข้าใกล้เส้นชัยเลย เพราะอะไรทำงานหนักถึงไม่พาเรารวย เพราะแรงไม่เคยชนะระบบ ในขณะที่เราทำงานวันละสิบชั่วโมง คนบางคนทำแค่สองชั่วโมง แต่ระบบที่เขาวางไว้ กลับสร้างรายได้ให้ตลอดวัน แม้ตอนที่เขานอนหลับ และนั่นแหละครับความต่างของ mindset คนจน กับ mindset คนรวย คนจนคิดว่าต้องทำเยอะ ต้องทำเร็ว ต้องทำให้ตาย แต่คนรวยกลับคิดว่า ต้องทำให้เป็นระบบ แล้วให้ระบบทำแทนเรา ลู่วิ่งของคนจน คือทำงาน ได้เงิน ใช้หมด กลับไปเริ่มใหม่ มันเหนื่อยครับเหมือนวิ่งอยู่กับที่ ไม่มีเวลาไม่มีอิสระ และที่เจ็บที่สุดคือไม่มีทางเลือก แต่ลู่วิ่งนี้มีประตูลับ และคนรวยคือคนที่หาประตูนั้นเจอ เขาไม่วิ่งอยู่กับที่ เขาวางแผนออกนอกสนาม และไปสร้างเส้นทางของตัวเอง ความลับของคนรวยก็คือ เขาหยุดวิ่ง และวางระบบ ระบบในที่นี้ไม่ได้หมายถึงซอฟต์แวร์ หรือธุรกิจใหญ่โต แต่มันเริ่มจากสิ่งเล็กๆ ที่เราควบคุมได้ เช่นแหล่งรายได้ ที่ไม่ต้องแลกเวลาโดยตรง การลงทุนที่เข้าใจจริง การตั้งเป้าหมายทางการเงินระยะยาว การเปลี่ยนทักษะที่มีให้กลายเป็นสินทรัพย์ ยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดๆ สมมุติมีคนสองคน คนแรกรับงานสามที่ ทำงาน สิบหก ชั่วโมงต่อวัน แต่เงินในบัญชีโตช้ามาก อีกคนทำงานหลักที่เดียว แต่ใช้เวลาสองชั่วโมงหลังเลิกงาน ไปศึกษาเรื่องการเงินการลงทุน และค่อยๆ สร้างรายได้ ทางเลือกที่ไม่ต้องลงแรงซ้ำซาก ผ่านไปสามปี คนแรกยังเหนื่อยเหมือนเดิม หรือเหนื่อยกว่าเดิม แต่คนที่สองอาจจะมีรายได้จากสินทรัพย์ หรือมีระบบเล็กๆที่ปั้นรายได้ ให้เขาเรื่อยๆ โดยไม่ต้องเพิ่มแรง ทำไมคนเราชอบวิ่งทั้งที่มันไม่พาไปไหน ก็เพราะกลัวหยุดแล้วไม่มีรายได้ เราถูกฝังหัวมาว่าถ้าไม่ทำงานเท่ากับไม่มีเงิน แต่ในความจริง การหยุดวิ่งครั้งเดียวอาจพาเราเห็นภาพใหญ่ และได้เริ่มสร้างทางลัดที่ไม่เคยมีมาก่อน แล้วเราจะเริ่มยังไงดี ถ้าอยากหยุดวิ่ง เริ่มจากสามขั้นตอนนี้ครับ ถามตัวเองก่อนว่าสิ่งที่ทำอยู่ตอนนี้ พาเราไปไกลขึ้นหรือแค่หมุนอยู่กับที่ แล้วตัดสินใจว่าจะหยุดสักพักเพื่อมองภาพใหญ่ แล้วเริ่มเรียนรู้เรื่องที่ปั้นรายได้ได้จริง สุดท้ายเริ่มลงมือวางระบบไม่ต้องยิ่งใหญ่ แค่เริ่มต้นก็พอ เช่น สร้างรายได้เสริมจากสิ่งที่ถนัด หรือเริ่มศึกษาการลงทุนเล็กๆ ที่เข้าใจได้ การวิ่งไม่ใช่เรื่องผิด แต่การวิ่งโดยไม่รู้ว่ากำลังไปไหน คือเรื่องที่น่ากลัวที่สุด เราไม่ได้เกิดมาเพื่อวิ่งวนอยู่กับที่ แล้วหมดแรงตายไป แต่เราเกิดมาเพื่อใช้ชีวิตให้มีทางเลือก มีอิสระ และมีระบบที่ทำงานแทนเราได้ ข้อ สอง เปลี่ยนจากหาเงิน เป็นสร้างเครื่องพิมพ์เงิน อย่าหมดแรงกับการหาเงิน ในขณะที่คุณยังไม่ได้สร้างเครื่องผลิตเงินของตัวเอง ทุกวันนี้คนส่วนใหญ่ใช้พลังทั้งหมดไปกับการหาเงิน แต่ลืมไปว่าคนที่รวยจริงไม่ได้หาเงินเก่งกว่าเรา แต่เขามีเครื่องพิมพ์เงินของตัวเอง ฟังดูเวอร์ แต่จริงๆ แล้วเครื่องพิมพ์เงินยุคนี้ไม่ต้องใหญ่ไม่ต้องเสียงดัง แค่ทำงานให้คุณแม้คุณไม่อยู่ตรงนั้น ก็คือเครื่องพิมพ์เงินแล้วครับ รายได้มีสองแบบใหญ่ ๆ ที่เราควรรู้ให้ชัด Active Income คือทำงานได้เงิน Passive Income ไม่ทำก็ยังมีเงินเข้า Active Income เหมือนคุณต้องปั่นจักรยานเองตลอดเวลา หยุดปั่นเท่ากับรถหยุด แต่ Passive Income เหมือนติดมอเตอร์ไว้ พอเครื่องติดแล้ว คุณไม่ต้องออกแรงอีกต่อไป ปัญหาคือ เราทุกคนถูกสอนให้ใช้ Active Income ตั้งแต่เกิด ไปโรงเรียนทำงาน รับเงินเดือน และวนอยู่แค่นั้น แต่ไม่มีใครบอกเราว่า คุณก็สร้างมอเตอร์เล็กๆ ไว้ติดจักรยานชีวิตได้เหมือนกัน ทำไมคุณควรรีบสร้างเครื่องพิมพ์เงินตั้งแต่วันนี้ เพราะแรงกายมีวันหมด แต่ระบบเงินถ้าวางดี มันไม่เหนื่อย มันไม่งอแง และมันทำงานแทนเราได้ทุกวัน ลองคิดเล่นๆ ตอนนี้คุณอายุเท่าไหร่ อีกกี่ปีกี่ปีคุณยังอยากตื่นหกโมงเช้าฝ่ารถติดไปทำงานเหมือนเดิมไหม แต่ถ้าอีกสามปีข้างหน้า คุณมีเครื่องมือเล็กๆที่พิมพ์เงินให้เดือนละ ห้าพัน หรือ หนึ่งหมื่น บาท แบบไม่ต้องเหนื่อยเพิ่ม ชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปแค่ไหน เครื่องพิมพ์เงินไม่ใช่สิ่งไกลตัว แต่มันคือแนวคิดที่คุณเริ่มได้เลย มันอาจเริ่มจากสิ่งง่ายๆ เช่น ปล่อยเช่าของที่ไม่ได้ใช้ เขียนอีบุ๊กจากประสบการณ์ของคุณ ลงทุนในกองทุนรวมที่เข้าใจ ทำช่อง YouTube แชร์ความรู้ที่คนรอฟัง ขายคอร์สออนไลน์ที่ตอบโจทย์บางคน หรือแค่เริ่มออมในแบบที่มีดอกเบี้ยเติบโต อย่าคิดว่ามันต้องเป็นอะไรใหญ่โต เพราะคนรวยไม่เริ่มจากใหญ่ เขาเริ่มจากเล็กแต่คิดใหญ่ แต่ทำไมคนส่วนใหญ่ไม่เริ่มเลยสักที เพราะคำว่า passive income มันดูเหมือนโลกแฟนตาซี เพราะเราไม่เห็นเงินที่ได้จากการนั่งเฉยๆ มากเท่าการทำงานหนักแล้วได้เงินสด แต่ขอให้คุณจำไว้ เงินที่ได้จากการไม่ต้องทำงานซ้ำ มันคือเวลาในชีวิตที่ได้คืนมา คุณกำลังซื้อเวลาและอิสรภาพ ด้วยการยอมเหนื่อยวันนี้ เพื่อให้พรุ่งนี้สบายกว่าเดิม ลองคิดว่าถ้าชีวิตคือเกม คนที่หาเงินเก่งคือคนที่เล่นเกมได้ดี แต่คนที่สร้างระบบหาเงิน ก็คือคนที่สร้างเกมขึ้นมาเอง คุณอยากเป็นคนเล่นเกมทั้งชีวิต หรืออยากเป็นคนออกแบบเกมที่คนอื่นต้องเล่น คำตอบนั้นอยู่ที่ว่าคุณจะเริ่มลงมือวางระบบเมื่อไหร่ แล้วต้องเริ่มจากตรงไหน หาสิ่งที่คุณถนัดหรือสนใจมากพอ ที่จะอยู่กับมันได้เป็นปี หาทางเปลี่ยนมันให้กลายเป็นสินทรัพย์ เช่นทำเป็นคลิป เป็นคอร์ส เป็นบทความ ตั้งระบบให้มันทำงานแทนคุณ ทำให้คนเข้ามาซื้อ มาเรียน มาใช้งาน โดยคุณไม่ต้องไปนั่งอยู่ตรงนั้น สิ่งสำคัญที่สุดไม่ใช่ว่า คุณจะหาเงินเก่งแค่ไหน แต่คือคุณจะวางระบบได้ดีแค่ไหน เครื่องพิมพ์เงินไม่ต้องเสียงดังไม่ต้องอลังการ แต่ต้องพิมพ์เงินให้คุณได้ต่อเนื่อง โดยไม่กินแรงคุณมากขึ้น อย่าให้แรงกายหมดไปกับการวิ่งหาเงิน ถ้าเครื่องพิมพ์เงินของคุณยังไม่เริ่มเดินเครื่อง คุณไม่จำเป็นต้องรวยในวันพรุ่งนี้ แต่คุณต้องเริ่มสร้างระบบในวันนี้ ถ้าอยากหยุดเหนื่อยในวันข้างหน้า ข้อ สาม ใช้พลังระบบไม่ใช่พลังกล้าม คนรวยไม่ได้ชนะเพราะแข็งแรงกว่า แต่เพราะพวกเขาจัดการพลังงานได้เก่งกว่า คำว่าขยันยังไงก็เป็นคำที่ฟังดูดี แต่ขยันแบบไม่มีระบบจะหมดแรงไว และพาไปไม่ถึงไหน เราเคยถูกสอนให้เชื่อว่า ใครขยัน ใครอดทน ใครลุย ใครสู้งานหนัก คนนั้นจะไปได้ไกล แต่ในความจริง คนที่ไปได้ไกลจริงๆ กลับไม่ได้ใช้แรงเท่าที่คิด เขาใช้ระบบ ระบบเท่ากับการจัดการพลังงานอย่างชาญฉลาด ลองนึกภาพคนสองคน คนหนึ่งแบกของหนักขึ้นเขาด้วยมือเปล่า ใช้แรง ใช้เหงื่อ ใช้เวลาทั้งวัน อีกคนสร้างรอกง่ายๆ ดึงเชือกทีละนิด แล้วของก็ขึ้นไปได้เหมือนกันแต่ไม่เหนื่อย ต่างกันที่เครื่องมือและระบบที่วางไว้ ระบบเล็กๆ ที่คนรวยวางไว้ตั้งแต่ยังไม่รวย คุณไม่ต้องรอมีเงินหลักล้านถึงจะวางระบบได้ เพราะระบบคือวิธีคิด และวิธีจัดวางพลังงาน ไม่ใช่สิ่งที่ต้องใช้ทุนเยอะ ตัวอย่างเช่น ทำคอนเทนต์หนึ่งชิ้นแล้วเอาไปลง สาม แพลตฟอร์มเท่ากับขยายผล ทำงานฟรีครั้งแรก แต่มีลิงก์สำหรับติดต่อ หรือซื้อซ้ำเท่ากับปูทาง ใช้เงินเดือนบางส่วนไปซื้อกองทุนทุกเดือน สร้างเครื่องผลิตดอกเบี้ย เปิดร้านเล็กๆออนไลน์แล้ว ตั้งระบบตอบกลับอัตโนมัติไม่ต้องนั่งเฝ้า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทั้งหมดนี้คือระบบเล็กๆ ที่ไม่กินแรงไม่กินเวลา แต่สร้างผลลัพธ์ซ้ำๆได้ สร้างระบบที่ทำงานตอนคุณหลับ เป้าหมายไม่ใช่ทำงานให้เหนื่อยกว่าเดิม แต่คือวางระบบให้ทำงานแทนคุณขณะที่คุณนอน หรือพูดง่ายๆ คือให้เงินทำงานตอนที่คุณไม่ทำงาน มันอาจฟังดูหรูหรา แต่มันเริ่มจากอะไรที่ใกล้ตัวมาก เช่น ขายสินค้าบน Shopee แล้ว เปิดระบบส่งอัตโนมัติ ลงคลิป YouTube ที่ตอบคำถามเฉพาะทาง ปล่อยเช่าคอร์สเรียนออนไลน์ที่คุณอัดไว้รอบเดียว สร้างเพลย์ลิสต์ Spotify แล้วให้คนฟังซ้ำ อย่าไปคิดว่าคุณต้องรวยก่อนถึงจะมี Passive Income ความจริงคือต้องมีระบบก่อนถึงจะรวยทีหลัง ต้องวางแผนยังไงให้เงินทำงานได้ทุกเดือน เคล็ดลับอยู่ที่คำว่าซ้ำได้ ขยายได้ สร้างค่าได้ แม้คุณไม่อยู่ ซ้ำได้ก็คือไม่ต้องทำใหม่ทุกครั้ง เช่น คลิปเดียวขายได้หลายรอบ ขยายได้ก็คือสเกลได้ เช่น เพิ่มยอดขายโดยไม่เพิ่มชั่วโมงทำงาน สร้างค่าได้แม้คุณไม่อยู่ เช่น บล็อก บทความ digital product หรือเงินปันผล ระบบที่ดีไม่ต้องใหญ่ แต่ต้องเติบโตได้เอง โดยที่คุณไม่ต้องคอยผลักทุกวัน แล้วทำไมคนส่วนใหญ่ไม่เริ่ม เพราะติดกับดักว่า ต้องทำให้เสร็จก่อน แต่ความจริงคือระบบไม่ต้องสมบูรณ์แบบตั้งแต่ต้น ระบบที่ใช้ได้จริงเกิดจากการลอง แก้ปรับ พัฒนา มันไม่ได้เกิดจากแผนสมบูรณ์ แต่มาจากความกล้าเริ่มต้นในแบบที่ยังไม่พร้อม ใช้ระบบยังไงให้ชีวิตโตแบบเงียบๆแต่มั่นคง ให้คิดแบบนี้ครับ ถ้าทุกวันคุณใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงวางระบบเล็กๆ อีก สามสิบ วันข้างหน้าคุณจะมีระบบ สามสิบ จุด ที่กำลังทำงานให้คุณในขณะที่คุณหลับ เงินอาจยังไม่เข้าหนัก แต่คุณจะเริ่มรู้ว่า คุณไม่ต้องเหนื่อยไปตลอดชีวิต คุณเริ่มเห็นทางออกจากเกมที่ต้องใช้แรงแลกเงินทุกวัน พลังที่แท้จริงไม่ใช่พลังกล้าม แต่คือพลังในการวางระบบ คนที่เหนื่อยตลอดชีวิตคือคนที่ใช้แรงทุกวัน คนที่สบายในระยะยาวคือคนที่คิดก่อนทำ และวางระบบก่อนลงแรง คุณไม่ต้องเหนือกว่าคนอื่น แต่ถ้าคุณคิดให้ไกลกว่าคนอื่น คุณก็เดินไปได้ไกลกว่า โดยไม่ต้องออกแรงเท่ากัน วันนี้คุณอาจยังไม่มีทุน ไม่มีเวลาไม่มีทีม แต่คุณมีสมองและการเลือกใช้พลังงาน ลองใช้ สามสิบ นาทีวันนี้ เขียนออกมาว่าสิ่งที่ทำอยู่ตอนนี้ มีจุดไหนวางระบบได้บ้าง แล้วลงมือทำสักหนึ่งอย่างเรื่องเล็กที่สุดก็ได้ นั่นอาจเป็นจุดเริ่มของเครื่องพิมพ์เงินเงียบๆ ที่เปลี่ยนชีวิตคุณไปเลยก็ได้ครับ ข้อ สี่ เริ่มจากศูนย์แบบฉลาด สร้างเงินงอกจากสิ่งที่มี อย่ารอให้มีทุนเยอะก่อน เพราะเงินไม่ได้โตจากขนาด แต่มาจากการจัดการ หลายคนไม่กล้าเริ่มเพราะคิดว่า ฉันไม่มีทุน ไม่มีโอกาส ไม่มี connection ไม่มีต้นทางอะไรเลย แต่ความจริงคือ คุณมีสิ่งสำคัญที่สุดอยู่แล้ว นั่นคือตัวคุณเอง คุณมีเวลา มีความรู้บางอย่าง มีของบางชิ้น มีประสบการณ์บางแบบ ซึ่งทั้งหมดนี้คือวัตถุดิบในการปลูกเงิน เงินไม่งอกจากก้อนโต แต่มาจากการจัดการก้อนเล็กให้ฉลาด เศรษฐีทุกคนเคยมีเงินก้อนแรกที่ดูเล็กจนน่าขำ แต่สิ่งที่ทำให้เขาโตไม่ใช่เพราะโชคหรือทุนหนา แต่เพราะเขาใช้สิ่งเล็กๆ ที่มีอย่างมีระบบ และรู้ว่าเงินก้อนแรกนั้นสำคัญกว่าเงินล้านในอนาคตยังไง เงินพันแรกของคุณสำคัญกว่าล้านแรกของเศรษฐี เพราะเงินพันแรกมาจากศูนย์ มันมาจากการฝืนใจ กล้าลงมือ และเอาความไม่พร้อมมาสร้างโอกาส บางคนเริ่มจากการขายขนมหน้าบ้าน บางคนเริ่มจากการสอนออนไลน์แบบฟรีก่อน บางคนเริ่มจากการเขียนโพสต์ แชร์ความรู้แล้ววันหนึ่งมีคนจ้างให้ไป train สิ่งที่คล้ายกันคือ ไม่มีใครรอพร้อมก่อนจะเริ่ม เปลี่ยนสิ่งที่มีให้กลายเป็นเงิน ลองเช็คดูครับตอนนี้คุณมีอะไรอยู่แล้วที่เปลี่ยนเป็นเงินได้ ทักษะ เช่นเขียนได้พูดได้ ทำกราฟิกได้ใช้ Excel ได้ ของที่มี เช่นกล้องเก่า โน้ตบุ๊ก เครื่องมือทำขนม เสื้อผ้าเก็บไว้เฉยๆ ความรู้ เช่นเรื่องสุขภาพ ความงาม การเงิน วิธีคิดแปลภาษา อย่ามองว่าเล็ก เพราะโลกออนไลน์ทำให้ของเล็กขายได้ ของเก่ามีมูลค่า และความรู้ของคุณอาจเป็นทางออกของอีกหลายคน เริ่มจากจุดที่มีไม่ใช่จุดที่ขาด สิ่งที่ฆ่าความฝันคนมากที่สุดไม่ใช่ความจน แต่คือการรอให้พร้อมก่อน แล้วไม่ได้เริ่มสักที คุณไม่ต้องมีทุนหลักหมื่น แต่คุณต้องเชื่อว่าเงินหลักร้อยก็ปลูกอนาคตได้ เงินที่โตได้ไม่ได้โตจากการเพิ่มทุนอย่างเดียว แต่มาจากการใช้ความคิดสร้างโครงให้โตเอง เคล็ดลับ รายได้เสริมเล็กๆ โตได้ ถ้าทำซ้ำได้และขยายได้ ตัวอย่างเช่น เขียนโพสต์สอนเทคนิค Excel ถ้าคนแชร์เยอะก็ทำ อีบุ๊กขาย ขายของออนไลน์เล็กๆ ถ้าขายดีก็วางระบบจัดส่งแล้วขยายช่องทาง ทำคลิปติววิชาเล็กๆ พอมีคนดูก็เริ่มเปิดคอร์สติวเฉพาะทาง เริ่มจากเล็กๆ แต่ต้องคิดแบบใหญ่ คือการวางทางขยายตั้งแต่ต้น แล้วทำไมหลายคนถึงเริ่มจากศูนย์แล้วไปไม่รอด เพราะเขาเอาตัวเองไปเปรียบกับคนที่เริ่มจาก หนึ่งร้อย เขามองว่าแค่รายได้ วันละ สามร้อย มันน้อยเกินไป แต่ลืมไปว่ามันคือเงินก้อนเล็กที่สร้างได้จากศูนย์ อย่าดูถูกจุดเริ่มต้น เพราะทุกตึกสูงเริ่มจากก้อนอิฐก้อนแรก คำถามสำคัญวันนี้คือ คุณเคยจริงจังกับเงิน หนึ่งพัน แรกเท่ากับที่คนรวยจริงจังกับเงินล้านไหม เงินหลักพันของคุณวันนี้ คือเวทีซ้อมวางระบบวางแผนและฝึกควบคุมพลังตัวเอง ถ้าทำได้ดีวันหนึ่งเงินหลักแสนก็เป็นเรื่องธรรมดา ต้องเริ่มอย่างไรแบบคนฉลาด หยุดรอคำว่าพร้อม list สิ่งที่คุณมี ทั้งทักษะของใช้ เวลา ความรู้ ความสนใจ เลือกหนึ่งอย่างแล้ว ลงมือหาเงินจากมันให้ได้ก่อน อย่ารีบรวย ให้รีบวางระบบที่ต่อยอดได้ คนที่เริ่มจากศูนย์แล้วสร้างเงินได้ ไม่ใช่เพราะเขามีของวิเศษ แต่เพราะเขาเห็นค่าในสิ่งที่คนอื่นมองข้าม เขารู้ว่าเงินพันแรกของเขา คือเมล็ดพันธุ์ที่จะโตเป็นต้นไม้เศรษฐีในอนาคต คุณเองก็เป็นแบบนั้นได้ ไม่ต้องรอพร้อม ไม่ต้องรวยก่อน แค่เริ่มปลูกด้วยสิ่งที่มีในมือ แล้วเฝ้าดูมันโตทุกวัน ข้อ ห้า อย่าเพิ่มงานแต่ให้เพิ่ม layer รายได้ รายได้ที่ดีคือรายได้ ที่ซ้อนทับกันไม่ใช่แย่งเวลากัน หลายคนทำหลายอย่างแต่รายได้ยังเท่าเดิม เพราะพอเพิ่มจำนวนงาน แต่ไม่ได้เพิ่มคุณภาพของโครงสร้างรายได้ สุดท้ายก็เหนื่อยมากขึ้น เหลือเวลาน้อยลง แต่รายได้ไม่ได้โตขึ้นแบบมีนัยสำคัญ ในข้อนี้เราจะไม่พูดถึงการหาเงินเพิ่มจากงานที่สองหรือที่สาม แต่เราจะพูดถึงการเพิ่ม layer รายได้จากฐานเดิม เพื่อให้สิ่งเดียวกันที่คุณทำอยู่ต่อยอดเป็นหลายชั้นรายได้ โดยไม่ต้องเหนื่อยเพิ่ม ซึ่งแนวคิดสำคัญคือไม่ต้องเพิ่มแรงแต่ต้องเพิ่มชั้น ลองนึกภาพคุณมีฐานรายได้หนึ่งอย่าง เช่นการเขียนความรู้ลงเพจ ถ้าเราทำแค่โพสต์ต่อโพสต์มันจะมีรายได้เดียว อาจจากการรับรีวิวหรือยอดวิวเล็กๆ แต่ถ้าคุณรู้จักวาง layer ต่อยอดนั้นคือ จากโพสต์กลายเป็นรวมเล่มทำเป็นอีบุ๊ก จากเนื้อหาให้สร้างเป็นคลิปสั้น จากคลิปทำเป็นมินิคอร์สเรียนออนไลน์ จากคอร์สต่อยอดไปสู่คอร์สใหญ่ พอมีฐานคนติดตาม รับสปอนเซอร์โปรโมทสินค้าบริการเสริม ทั้งหมดนี้คือ layer คุณทำเรื่องเดียวแต่ได้หลายทาง แทนที่จะทำหลายเรื่องแล้วเหนื่อยจนท้อ เคล็ดลับของคนที่รวยขึ้นเรื่อยๆ โดยไม่เหนื่อยเพิ่มคือ เขาคิดแบบ layer ไม่ใช่คิดแบบ list คนส่วนใหญ่ list ว่าอยากมีรายได้เสริม ก็เลยทำงานเพิ่ม แต่คนที่ฉลาดเขาซ้อนชั้นรายได้ บนฐานเดียวกัน ตัวอย่าง คนที่ชอบรีวิวหนังสือทำเพจรีวิว ทำพอดแคสต์ทำคอร์สอ่านเร็ว รับ partner ร้านหนังสือ คนที่สอนโยคะทำคลาสสด อัดวิดีโอขาย เปิดกลุ่มรายเดือน ขายอุปกรณ์โยคะ สิ่งที่เขาทำคือไม่เริ่มจากศูนย์ซ้ำๆ แต่ให้ทุกสิ่งที่เขาทำต่อยอดจากสิ่งก่อนหน้า แล้วจะเริ่มสร้าง layer รายได้ยังไง เริ่มจาก สาม คำถามนี้ หนึ่ง. สิ่งที่คุณทำตอนนี้มันมีเนื้อหา หรือผลลัพธ์อะไรที่จับต้องได้ สอง. สิ่งเหล่านั้นสามารถถูกแปลงรูปแบบ เป็นอะไรได้บ้าง สาม. ถ้าคนเริ่มติดตามคุณคุณอยากให้เขาเดินไปถึงขั้นไหนต่อ เช่นสมัครสมาชิก ซื้อของ เรียนรู้ต่อ คำตอบ สาม ข้อนี้ จะเป็นแผนที่ในการวาง layer รายได้ ที่โตได้แบบไม่ต้องเพิ่มแรง ทำไม layer สำคัญกว่าปริมาณ เพราะในโลกใหม่ทุกคนผลิตคอนเทนต์แข่งกันทำเยอะ แต่คนที่โตคือคนที่ไม่แค่ทำเยอะ แต่ทำให้เยอะในแบบที่เป็นระบบ คุณไม่ต้องเป็นคนที่โพสต์ทุกวัน แต่คุณต้องเป็นคนที่ทุกโพสต์ ที่ทำมีโอกาสสร้างรายได้ซ้ำได้ สมมติคุณเชี่ยวชาญด้านการเงิน คุณเขียนบทความดีๆทุกวันลงเพจ ต่อยอดได้ยังไง layer หนึ่ง รวบรวมเป็นอีบุ๊กขาย หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท layer สอง สรุปเป็นคลิปสั้นแพลตฟอร์ม YouTube TikTok เพื่อปั้นฐานคนดู layer สาม ทำคอร์สวางแผนการเงินพื้นฐานสำหรับมือใหม่ layer สี่ เปิดกลุ่มสอนรายเดือน layer ห้า รับงานโฆษณา layer หก รับสปอนเซอร์วางแผนการเงิน คุณยังทำเรื่องเดิมอยู่ แต่ทุกการกระทำมี layer ที่พาเงินเข้าหลายทาง อย่าทำงานเพิ่มแบบวิ่งหลายทาง แต่ให้วาง layer ให้ลึกบนฐานเดียวกัน คนทั่วไปเพิ่มงาน แต่คนเก่งเพิ่ม layer เพราะ layer ไม่กินเวลาไม่กินแรงไม่ซ้ำซ้อน แต่มันขยายผลจากสิ่งที่คุณทำอยู่แล้ว นั่นแหละคือความลับของการมีรายได้หลายทาง แบบไม่หมดแรง ถ้าคุณทำอะไรดีสักอย่างแล้ว อย่าปล่อยมันหายไป ลองถามตัวเองว่า ฉันจะแปลงสิ่งนี้ให้มีรายได้สามชั้นได้ยังไง ถ้าคุณคิดแบบนี้ซ้ำๆทุกครั้งที่ทำอะไร ผมรับรองว่าอีกหกเดือนจากนี้ คุณจะมีระบบรายได้ซ้อน ที่โตได้แม้คุณทำงานเท่าเดิม ข้อ หก เปลี่ยนเงินเล็กๆ ให้กลายเป็นระบบเติบโต เงินเล็กๆ ถ้ารู้จักวางให้เป็น จะโตได้เองโดยไม่ต้องออกแรงเพิ่ม เวลาพูดถึงการลงทุน หรือความมั่นคงทางการเงิน คนส่วนใหญ่มักถอนหายใจแล้วบอกว่า ยังไม่มีทุนเลยจะเอาอะไรไปลงทุน หรือเก็บเงินได้แค่นิดเดียวมันไม่พอหรอก แต่คุณรู้ไหม เงินเล็กๆ ที่คุณมองข้ามทุกวัน ถ้าคุณวางมันให้ดี มันจะกลายเป็นระบบที่โตได้เอง โดยที่คุณไม่ต้องวิ่งหาเงินตลอดชีวิต เงินไม่เติบโตจากจำนวน แต่มาจากนิสัยและระบบ คุณเคยเห็นคนที่หาเงินได้เยอะมาก แต่ไม่มีเงินเก็บเลยไหมครับ และในทางกลับกัน มีคนที่ได้เงินเดือนแค่หมื่นต้นๆ แต่ผ่านไป ห้า ปีเขากลับมีเงินหลักแสน และเริ่มมี passive income เล็กๆ คำตอบไม่ได้อยู่ที่รายได้ แต่มันอยู่ที่ว่าเขาวางเงินยังไง เปลี่ยน หนึ่งร้อย บาทให้กลายเป็นอนาคต ทุกวันนี้คนส่วนใหญ่มองเงิน หนึ่งร้อย บาท เป็นแค่ค่าอาหารหนึ่งมื้อ แต่คนที่คิดแบบระบบมองว่า เงิน หนึ่งร้อย บาทคือเมล็ดพันธุ์ที่ถ้าวางถูกที่จะโตเป็นต้นไม้ได้ใน สามถึงห้า ปี ฟังดูเวอร์ไหมครับ แต่ลองดูตัวอย่างนี้ วาง หนึ่งร้อย บาทต่อสัปดาห์ลงทุนแบบ ดี ซี เอ คือแบบถัวเฉลี่ยต้นทุน ถัวเฉลี่ยต้นทุนผ่านไป ห้า ปีอาจกลายเป็นกองทุนหลักหมื่น ปล่อยกู้เล็กๆ ให้คนรู้จักพร้อมกำหนดดอกเบี้ยชัดเจน ซื้อของราคาต้นทุนต่ำ แพ็คขายแบบมี story มีกำไร สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เริ่มแบรนด์เล็กๆ จากทุนไม่ถึง หนึ่งพัน บาท แต่เข้าใจตลาด ขายได้เดือนละหลายพัน ทั้งหมดเริ่มจากเงินเล็ก แต่โตเพราะคุณสร้างระบบที่ปล่อยให้เงินทำงานได้เอง กองทุนส่วนตัวคือความมั่นคงแบบไม่มีดราม่า ลองคิดแบบนี้ครับ ทุกเดือนคุณโดนค่าใช้จ่ายดึงเงินออกไป ถ้าคุณไม่มีกองทุนสำรองของตัวเอง คุณจะอยู่แบบแก้ปัญหาไปวันๆ แต่ถ้าคุณตั้งใจตัดเงินบางส่วนไปไว้ในระบบที่เติบโตได้ คุณจะเริ่มเห็นว่า ปัญหาเดิมๆเล็กลง ความเครียดน้อยลง และคุณมีพลังใจที่จะมองเป้าหมายใหญ่ได้มากขึ้น เพราะคุณรู้ว่ามีอะไรบางอย่างกำลังโตแทนคุณอยู่เงียบๆ เริ่มสร้างระบบเติบโตจาก สี่ ทางนี้ ดี ซี เอ คือลงทุนในกองทุนหุ้นหรือคริปโตอย่างมีวินัย ปล่อยกู้แบบปลอดภัย ให้คนใกล้ตัวหรือผ่านแอปที่เชื่อถือได้ พร้อมเก็บดอกเบี้ย ปล่อยเช่าสิ่งที่มีอยู่แล้ว เช่นกล้องเครื่องมือ เครื่องครัวของที่ไม่ได้ใช้ ปั้นแบรนด์เล็ก สร้างของเล็กๆ จากความรู้ทักษะ หรือสิ่งที่คุณชอบ ทุกอย่างนี้ไม่ต้องเริ่มจากเงินเยอะ แต่ต้องเริ่มจากความเข้าใจว่าเงินเล็กต้องวางดี ความต่างระหว่างคนที่รวยขึ้นเรื่อยๆ กับคนที่พอหาได้แต่ไม่เคยพอใช้ อยู่ที่ว่า เขาเอาเงินเล็กๆ ไปวางไว้ที่ไหน และมันโตเองได้หรือเปล่า ถ้าคุณใช้เงิน หนึ่งร้อย บาท เพื่อความสบายตอนนี้มันก็หายไป แต่ถ้าคุณวางมันลง เพื่ออนาคต มันจะเติบโตในแบบที่คุณไม่ต้องเหนื่อยซ้ำ คนมีวินัยไม่ใช่คนที่ไม่ใช้เงินเลย แต่คือคนที่รู้ว่าเงินไหนใช้ได้ตอนนี้ และเงินไหนควรถูกส่งไปโตในอนาคต คุณไม่ต้องรวยก่อนถึงจะวางระบบได้ แต่ต้องคิดแบบรวย ตั้งแต่ยังมีน้อย ข้อ เจ็ด พัฒนาตัวคุณให้เก่งขึ้นโดยไม่ต้องเร่ง คนที่กระเป๋าโตโดยไม่เหนื่อยขึ้น ไม่ใช่เพราะโชคดีแต่เพราะเขารู้จักโตจากข้างใน ในยุคที่ทุกคนดูเหมือนจะวิ่งเร็ว ลงชีวิตหรูหรา เล่าเรื่องความสำเร็จ อวดความยุ่ง โอ้อวดว่าทำงานหนักแค่ไหน มีบางคนครับที่ไม่พูดอะไรเลย ไม่ลงอะไรเลย แต่เงินเขาเข้ามาเรื่อยๆ โอกาสมาหาเอง คนไว้ใจโดยไม่ต้องขายตัวเอง เพราะเขาไม่แค่โตภายนอก แต่เขาโตจากข้างใน คนที่โตจากข้างในคือคนที่ใช้พลังกับสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็น เขาใช้เวลาเงียบๆกับการอ่านหนังสือ ฝึกคิดลึกกับสิ่งธรรมดา ทบทวนวันของตัวเองแทนที่จะเลื่อนฟีด พูดน้อยลงแต่คิดแม่นขึ้น ไม่ทำอะไรไวแต่ทำอะไร เป็นระบบมากขึ้นเรื่อยๆ ผู้สร้างระบบคือคนที่ไม่เร่งแต่ชนะในระยะยาว เราเคยเห็นไหมครับ คนที่ดูเหมือนไม่ยุ่งอะไรเลย แต่โปรเจกต์ก็ออก คนที่ไม่พูดอะไรมากแต่พอพูดทีเดียวคนฟังทั้งห้อง คนที่ไม่ต้องโชว์อะไร แต่รายได้โตทุกไตรมาส สิ่งที่เหมือนกันคือ พวกเขาฝึกโตจากภายใน และไม่ปล่อยให้ความเร่งเร้าจากโลกภายนอกทำให้เขาหลงทิศ พัฒนาตัวเองแบบไม่เร่งคือพัฒนาจากแก่นไม่ใช่แค่เปลือก หลายคนพยายามทำตัวให้ดูเก่ง แต่คนที่โตจริง พยายามทำให้ตัวเอง เป็นคนเก่งจริงๆ มันต่างกันนะครับ คนที่อ่านหนังสือ เพื่อรีวิวกับคนที่อ่านเพื่อลึกซึ้ง คนที่เรียนเพื่อตอบคำถามกับคนที่เรียนเพื่อเข้าใจ คนที่โพสต์ เพื่อมีตัวตนกับคนที่สร้างผลงานโดยไม่ต้องโพสต์ Mindset แบบผู้สร้างระบบ ไม่ได้รีบแต่วางลึก การเติบโตที่แท้จริง ไม่ใช่ไวที่สุด แต่คือมั่นคงที่สุด และมันเริ่มจากสิ่งเล็กๆ อย่างเช่น คุณใช้เวลาเช้านี้กับการไถมือถือ หรือไถความคิดตัวเอง คุณเลือกฟังคนที่เสียงดัง หรือคนที่พูดช้าแต่ลึก คุณตอบสนองต่อคำวิจารณ์ด้วยความเร็ว หรือด้วยความเข้าใจ ยิ่งนิ่ง ยิ่งลึก ยิ่งรวย คนเราที่คิดลึกพอจะไม่รีบตอบโต้อะไร เพราะเขากำลังซึมซับทุกอย่างเพื่อนำไปออกแบบบางอย่างที่ใหญ่กว่า และนั่นคือสิ่งที่ทำให้เขามีชีวิตที่ไม่ต้องเร่ง แต่กลับโตได้ทุกวัน สาม วิธีพัฒนาตัวเองให้โตแบบไม่รีบแต่ลึก หนึ่ง ฝึกตั้งคำถามกับตัวเองทุกวัน ไม่ใช่ถามว่าพลาดอะไร แต่ถามว่าเรียนรู้อะไร ไม่ใช่ถามว่าเหนื่อยแค่ไหน แต่ถามว่าวันนี้เราใช้พลังไปถูกจุดไหม สอง เรียนเพื่อเข้าใจไม่ใช่เรียนเพื่อรีบใช้ หนังสือหนึ่งเล่มที่เข้าใจลึกอาจเปลี่ยนชีวิตได้มากกว่าคอร์สสิบคอร์สที่ผ่านตา สาม เลือกใช้พลังไปกับสิ่งที่งอกได้ ไม่ต้องตอบทุกคอมเมนต์ ไม่ต้องพูดทุกประเด็น แต่ลงแรงกับสิ่งที่จะเป็นระบบในอนาคต เช่นทักษะ สินทรัพย์ ความคิด เปลี่ยนจากอยากโตเร็ว เป็นโตทุกวันอย่างเงียบๆ เพราะจริงๆ แล้ว ความเร็วที่ไม่มีทิศคือการหลงทาง แต่ความนิ่งที่มีเข็มทิศคือการเดินทางอย่างมั่นคง ไม่ต้องรีบวิ่ง แต่ต้องไม่หยุดเดิน คนที่รวยขึ้นทุกปีไม่ใช่เพราะเขาขายเก่งหรือโชคดี แต่เพราะเขารู้จักจัดระเบียบข้างในตัวเอง ก่อนจะจัดระเบียบโลกภายนอก และเมื่อข้างในมั่นคง ข้างนอกจะโตตามมา แม้ไม่ได้ออกแรงเพิ่มเลย ถ้าตอนนี้คุณยังไม่มีอะไรเลย จงเริ่มวางระบบตัวเอง วางนิสัย วางวิธีคิด วางวิธีใช้พลัง แล้ววันหนึ่งระบบเหล่านี้จะพาคุณโต โดยไม่ต้องเหนื่อย โดยไม่ต้องโพสต์ โตเงียบๆแต่ยั่งยืนครับ และนี่คือสิ่งที่ผมอยากฝากไว้ในตอนนี้ครับ วันนี้เราไม่ได้คุยกันแค่เรื่องการหาเงิน แต่เรากำลังคุยกันถึงวิธีคิด ที่จะพาเราออกจากวงจรเหนื่อยซ้ำ จากการทำงานแลกเงิน สู่การวางระบบให้เงินมันโตเอง กระเป๋าเงินที่โตเองไม่ใช่เรื่องเพ้อฝัน แต่มันคือผลลัพธ์ของคนที่หยุดวิ่งแล้วเริ่มวาง ไม่ใช่แค่ขยัน แต่ขยันอย่างมีทิศ ไม่ใช่แค่หาเงิน แต่ออกแบบเงิน คุณไม่ต้องเป็นเศรษฐีในคืนเดียว แต่คุณเริ่มได้ด้วยการวางระบบเล็กๆวันนี้ บางทีมันอาจแค่เริ่มจากการเก็บเงินไว้ สิบเปอร์เซ็นต์ทุกเดือน หรือใช้เวลา สามสิบ นาทีศึกษา เรื่องใหม่ๆ ที่ต่อยอดได้ในอนาคต และพอทำซ้ำ ผลลัพธ์มันจะมากกว่าที่คุณคิด ผมอยากให้คุณกลับไปมองกระเป๋าเงินของตัวเองอีกครั้ง แล้วถามตัวเองว่า วันนี้เราเอาเงินไปทำอะไร และพรุ่งนี้เราจะเปลี่ยนมันให้ทำงานแทนเราได้ยังไง ขอให้คุณเชื่อว่ากระเป๋าเงินของคุณไม่จำเป็นต้องเติบโตจากการเหนื่อยเพิ่ม แต่มันโตจากระบบที่คุณตั้งใจวาง อย่ารอให้มีพร้อมก่อน อย่ารอให้รวยก่อน เริ่มจากสิ่งเล็กๆที่คุณมี วางให้ดีแล้วปล่อยให้มันโตอย่างเงียบๆ ขอบคุณที่อยู่จนจบครับ หากคุณรู้สึกว่าเนื้อหาแบบนี้มีคุณค่า อย่าลืมกดติดตามช่องราชันแห่งความคิด เพราะที่นี่เราจะช่วยกันสร้างแนวคิดใหม่ที่เปลี่ยนชีวิตได้จริง ขอให้คุณใช้พลังสมองมากกว่ากำลังแขน และขอให้เงินไหลเข้า โดยที่หัวใจยังสงบอยู่เสมอ สวัสดีครับ